ลุงครับ
ครับ
ฮะ
เฮ้ยหยองมาทำอะไรเพื่อน
หยองมาทำอะไรเพื่อนอีหยังวะ เอาลูกผมเจ้าคือยังไปสอนอย่างสั้น
ก็เนี่ยเขาทักทายอะไรนะลูก
เฮ้ยหยองมาทำอะไรเพื่อน
โอ้ยลูกบักฮามเอ้ยมึงมานั่งบ่หอดสมงเนาะมึงแปรพักแล้วบ่
กินหมูฟรีเนี่ย
โอ้กะย้อนได้กินหมูฟรีลุงครับสวัสดี
อันนี้ใครอันนี้ใครอันนี้ใคร
ป๊าป๊า
อันนี้ล่ะ
โอ้ย เอา
เอา
โอ้ยเอาสวัสดีเป็นทางการก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ไอ้นี่เรื่องอะไรนะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย หยองมาทำอะไรวะ
โอ้ย เอาเลย อ่ะนี่ลุงครับนี่มีของมาตอนครับนี่ครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอให้ลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเงินทองลูกค้าไหลมาเทมา
ครับผม
เป็นล่มโพล่มไพเอ้ยล่มโพล่มไทรให้กับน้องๆยูทูบเบอร์หน้าใหม่ๆและ creator หน้าใหม่โป๊กเกอร์หน้าใหม่นะครับแล้วก็หลายๆท่านที่เข้ามาหาลุงผมขอนะครับอนุญาตนะครับเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่จะบอกทุกๆคนว่าใครก็ตามแต่ถ้ามีโอกาสนะครับได้มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่แยกนางั่วนะครับจะเป็นร้านของลุงโทนี่นะครับผมบอกเลยว่าอาหารอร่อย
เนาะนาโนมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้นาโนเฮ้ย
เฮ้ยหยองมาทำอะไรวะ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
นะกูสิบอกว่าอย่างเราละบัดนี้ <laughs> อ่ะพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์เขาค้อนะครับหรือจะเป็นภูทับเบิกก็ตามแต่นะครับขับรถตอดมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเจอร้านลุงโทนี่นะครับติดอยู่ข้างถนนเลยนะครับเพราะให้ทุกคน
แยกนางงั่ว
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 แยกนางงั่วครับ
ให้รีบๆมานะครับเพราะว่าจะปิดลงแล้วจะปิดร้านแล้วนะครับ
เฮ้ยหยองมาทำอะไรวะเพื่อน
ครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องเฝ้าเขามาใส่บริการนะครับ
อันนี้ใคร
ป๊าป๊า
อันนี้ล่ะ
เบิร์ดคลิป <laughs> ตูดเบิร์ดคลิป โอ้ยนะพ่อแม่พี่น้องรีบเข้ามาใส่บริการกันเพราะว่าหลังจากนี้ไปไม่เกิน1 เดือนนะครับลุงโทนี่
เบาให้ดีได้เบาให้ดีได้เบาให้ดีได้
จะขยายร้านต่อครับนี่เห็นนะ จะขยายร้านให้ใหญ่โตและที่จอดรถเยอะๆนะครับ <laughs> เล้งเจ้าเล้งก่อยไว้อันวะเนี่ย
ปาดเลยได้เนี่ย
<laughs> นะครับหมูหันที่นี่นะครับผมบอกเลยรสชาตินะครับ
รสชาติเป็นยังไง
อร่อยมากครับหนังกรอบนะครับและราคานะครับผมบอกเลยนะครับ
เป็นยังไงครับ
ถูกนะครับถูกมากหยิบต้องได้นะครับ มากับครอบครัวพี่ป้าน้าอามากับลูกกับหลานนะครับสั่งหมูหัน1ตัวผมบอกเลยว่าอร่อย อร่อย
ทั้งครอบครัว
ใช่กินได้ครับครอบครัว
เฮ้ย
หยองมาทำอะไรวะ
หมูไม่เป็นตาสแตกเลยนะครับ <laughs> หยอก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  นี่นะครับวันนี้ลุงโทนี่บอกว่าอะไรนะเมื่อนั้นไปอุดรไปหาผมยันถิ่นนะแล้วก็เครียดเด้เพิ่นน่ะเพิ่นเครียดอุ้ยมึงมาต้องยังสี่จังเลยมึงต้องบ่มาหากูเลยเครียดก็ผม
วันเกิดไงครับวันเกิดชวนแล้วก็ไม่มาแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญไงปีหนึ่งเราเกิดได้คนเราอ่ะมันเกิดครั้งเดียวเนาะ มันก็ปีละครั้งอ่ะ นานๆจะมาเจอกันทีนี่เราชวนไม่มาเขาก็แบบโอเคเราคือคนรวยนะฮะมันพูดยากนะฮะมันพูดลำบากนิดนึงนะฮะ
ผมไม่อยากมาคนมันเยอะผมเลยนี่
ทุกคนก็จะพูดแบบนี้
ผมก็เลยว่า
นี่คือข้ออ้างของทุกคนไง
พอดีผมติดไปต่างประเทศ แล้วผมก็เลยว่าเลยไม่ได้มาแล้วคนมันเยอะด้วยผมก็เลยเอามารวมกันแล้วก็
เฮ้ยหยองมาทำอะไร
อีกทีนึงนี่ดังๆ
เฮ้ยหยองมาทำอะไรวะ
นั่งนี่ครึ่งชั่วโมงนะแปรพักแล้วนะนาโนโอ้โห นี่ครับเมื่อนี้ครับก็ได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมยามนะครับเยี่ยมยามลุงโทนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตามคำสัญญานะครับตามคำสัญญาเลย
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
สำหรับเมื่อนี้ผมกับผมมีอย่างหลายเนาะลุงเนาะผมก็ขอให้ลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้ามาหาใหม่นะครับ
โอเคครับ
ครับผมอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกๆหลานๆเด้อ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคเนาะถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสองสาม โอเคครับเอาลุงสวัสดีครับกลับแล้วครับ
เอา มึงเอามาถ่ายรูปเพื่อซื้อบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยเราเป็นบ้าเนาะ กูว่านะไม่กู โอ้ยเป็นบ้าแท้เอามาถ่ายรูปอะไรกันหนีบ้านี่แม่ โอ้ยพูดอะเบิ้งขึ้นรถไประบาดนี่เอาไม่กูแม่ โอ้ยเอาไประบาดนี่ โอ้ยขวดแมงเอ้ย มันบ่เป็นตาหายอภัยเดี๋ยวแนวมูนี่ หมาสี่แม่มันนี่